มานานแล้ว
เราวัดให้เดี๋ยวจะส่งต่อให้แม่อ้วนอันนึงนะ ผู้ร้อยกระดิ่งจริงๆนะจ๊ะ เดินทางมาไกล
ปีแรกเลยนะมีส่วนร่วมเนี่ย
ลวดหมดแล้ว ลวดหมดแล้ว ดูทางนี้ก็กลุ่มแม่บ้านสรศรีใน เอฟ ซี นี่ สวัสดีค่ะยี่สิบสี่ท่าน
เป็นเดือนนะ
อันนี้แม่บ้านสรศรีจับกีบผ้าสวยมาก สวยจริงๆค่ะ สวยงามมากค่ะ จีบผ้าแบบ เอาผ้าเป็นผืนมาจับจีบใหม่เลยนะคะ เอฟ ซี นี่เขานั่งเย็บทั้งวันเลย เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันนี่ อันนี้ทำเสร็จเป็นบางส่วนแล้วนี่ลายสวยด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาลายอะไรนี่ อันนี้ลายสวยมาก อันนี้ทำเสร็จเมื่อวานนี้นะคะ อันนิตยาไปไหนอ่ะ โอ้นิตยาไปพันศาลา เอฟ ซี นี่ จับได้สวย สอนหน่อยว่าจะได้ทำตาม แม่ผู้ใหญ่นั่นนี่เก่งมาก ทำทุกวันทุกวันก็เลยชินเหรอ
เขาบอกว่า YouTube ให้ไปอยู่ที่ขัด
เดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะ ทำไมวุ่นวายจังเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เป็น
ถ้าไปไหนก็เดินตาม
มันเป็นคำสั่งนี่มันเป็นคำสั่งมันเป็นจะมาจับทำไมเราเอง
เขารู้แล้ว ถ้าเดินไปไหนก็ตามรู้สึกว่าชอบจังเลย
เออทำไปนี่เออ นี่เขาบอกนี่ เดี๋ยวให้ดูคำสั่ง
เขารู้แล้วค่อยรู้แล้ว
อ่ารู้แล้วนี่
ป้าบอกแล้ว
เออ ให้ไปอยู่ที่ฉัน
ทำกันไม่เสร็จ
ถ้าเสร็จแล้วค่อยไป สวยมากเลยจ้า
เงยแอวก็เด้อ
เออเมื่อยแอว
เจ็บแอว
อืมเมื่อยแอว จับได้สวยมากเมื่อเช้าเนี่ยยังยังยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนี่
โอ้เสียดายนะจะเก็บไว้ทั้งปีเนาะทำสวยขนาดนี้
อืม เนาะ
ปีหน้าไปเอ็ดอีกแล้ว
นี่ทำแป๊บเดียวจะรื้ออีกแล้ว
ทำไมเขาเย็บถาวรไม่ได้หรอ
ปีหน้าไปได้เฮยอีกแล้ว
เอาโต๊ะก็ต้องไปคืนเขาจะไปไว้ถาวรได้ยังไง
อ๋อ เอาผ้าไปคืน
เอา
ได้หูไปแล้ว
โต๊ะก็ไปคืน
หมายถึงว่าเย็บไปนี่นะ เป็นถาวรเลยไม่นั่งไม่ต้องมานั่งเสียบอย่างนี้นะ
มัน
เขาเย็บไม่เป็นใช่ไหม มัน
เป็นก็เป็นอยู่แต่มันเป็น
แต่มันไม่เป็นรู ใช่ไหม
เอาฮ้องจังไดวะ งานศิลปะฝีมือนะ
ถ้าไปเย็บมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
เข็มหมุดเนี่ยมันก็จะหลุดออก มันก็จะไม่เป็นลาย
จะขึ้นสนิม
เข็มหมุดในเวลาถ้าถ้าทำสำเร็จเนี่ยมัน
อ๋อ มันก็ได้เป็นไม่มีรูแบบนี้ อ๋อ ถ้าเย็บจักรเลยนะ
มีคนใดเนาะเย็บจักรกันเนาะ
นั่นแหละ ว่า อ๋อ มันต้องทำฝีงานฝีมือจริงๆเลยเนาะ ฝีมือเนียบมากเลย
ศิลปะ
อันนี้เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี นี่ อันนี้เสร็จแล้ว เมื่อเช้ายังเป็นผืนอยู่เลย เนี่ย สวยมาก
เอาไปเอามาเต็นท์นี้เราจะเกินไปอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
เกินไปไหน
พอไปตั้งตั้งตรงโน้น ไอ้ใบสีมาถึงตรงนี้
แล้วก็คนนั่ง
คนนั่งกันอยู่ในเต็นท์ ตรงนี้ก็พา
มันต้องถอยหลังอีกหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้นั่งเต็นท์หนึ่ง อันนี้พามพามใช่ไหม อันนี้พามอยู่ตรงนี้เหรอ
พาม
วันนี้อากาศร้อนมาก เอฟ ซี เอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า เอา เอฟ ซี ให้ได้ถึงร้อยหน่อย กดให้ได้ถึงร้อยหน่อยขาดอยู่ ขาดอยู่เท่าไหร่อ่ะ ขาดอยู่ยี่ขาดอยู่สิบท่านนะคะ ใครไม่กดกดให้ยายหน่อย ยายจะได้ลงไลฟ์มันจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ กดให้ยายหน่อย ยายจะได้ทำงานต่อ ขออีกหน่อยสักสิบคนเด้อจ้ะ เก้าคนเก้าคนจ๋า เอาอันไหนคะ อันนี้กล่องหลอดค่ะ หลอดที่ตัดแล้วนะคะ กรรไกรไม่มีค่ะ ไม่รู้ใครเอาไปไหนแล้ว ไม่มีแล้วกรรไกร หาตั้งนานแล้วแต่ไม่เห็นกรรไกร อันนี้ก็เข็ม อันนี้ปิงปอง เอฟ ซี จ๋า ใครยังไม่ได้กดกดเลยเด้อ ขาดอีกสี่ท่านนะคะ จะได้หนึ่งร้อยแต่หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงร้อยเลยนะคะ ขอให้ได้หนึ่งร้อยนะ ขาดอีกสามคนจ้า ให้เป็นกำลังใจให้ยายสมรด้วยเด้อ